สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาที่วัดสันปะเกียง อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาดูบรรยากาศ วัด ไอ้ไข่นะครับ ที่ ที่มาตั้งที่ที่แห่งนี้นะครับ นั่นคือวัดสันปะเกียงนั่นเองนะครับ ผู้คนก็มากราบไหว้กันเยอะนะครับ มาขอพรขอโชคขอลาภกันนะครับ ก็ จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ การของเล่นเยอะ ครับ ขอบนตาไข่ องค์นี้นะครับ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาบูชา จะมาบูชา นะครับ องค์ละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมาขอบูชานะครับ โอเคครับ เออ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เป็นทอง
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่มีอยู่สามองค์แล้วค่ะ มียอดอยู่ค่ะ
เป็นทองเนาะ เป็นทองแดงเนาะ
เป็นโลหะ
เป็นโลหะเนาะ อันนี้นี่มีคนจองหมดแล้ว นี่มีคนจองหมดแล้ว
น้องพอสี่ร้อยไหม สี่ร้อยหนึ่งบาท อ้าว สี่ร้อย
ทูบนี่แพ็คได้ไหน
บูชาได้ค่ะเก้าสิบเก้าค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า
เป็นเลสข้อมือ นี่ก็เป็นกำไล
เป็นเลสข้อมือตาไข่
เป็นผ้าผมมีก็เจ้าอ๋อนี่ไง ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากได้ไหมคะ
บูชาไปถวายที่บ้านได้นะคะ
ถ้าอยากได้ไหม
นี่ลูกตาไข่
เอาอย่างเอาแบบนี้ไหม
ตามใจใจ บรรยากาศ
พยายามที่เขาเอาไปไหว้ตรงไหน
เอาไว้ในบ้านได้เจ้าไว้ที่ร้านที่บ้าน แกะตังไว้ เก้าสิบเก้าเจ้า
จะมาจุดประทัดที่นี่นะครับ จะมาจุดประทัดนี่คือประทัด ครับ
มีของช่วงช่วงนี้ก็มี ก็อยู่ในซอง
เลขประทัดหางเลขประทัดอะไรครับ ห้าหกเก้าเนาะโอเคเฮงๆนะครับ
อืม ใส่นะ
โอเคครับ อ่า
บ่มเลยฮะเนาะ
ครับ จะได้โชคดีจะได้เบอร์อะไรนะ อันนี้เสี่ยงกับตาไข่ละ แต่ตาไข่จะให้เบอร์อะไร ก็ฝากติดตามเลยนะครับ YouTube ช่องโชคมีมานะ
ช่องอะไรนะคะ
ครับโชคมีมา ครับ เมื่อแล้ว
ดวงใครดวงมัน
ผมได้เก้าหมื่น ลองติดตามดูเนาะ
อันนี้ดวงใครดวงมันนะครับ
ครับดวงใครดวงมันเนาะ
อืม
ครับ
แข่งกันไม่ได้
ครับ แข่งโชคแข่งวาสนาเนาะ
ไม่ อืมมันจะ
นี่ค่ะแล้วนี่เขามาแก้บนเนาะที่ขายตีได้น่ะ
เบอร์อะไร
ได้ เขา
โอ้โหห้าหกแปดห้าหกแปดครับ ขอบขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
ดวงใครดวงมัน
ครับผม ครับ
นี่ไอ้ไข่ให้โชคแล้วครับ
ครับ เอาเอาละไปไหนนะเอา เอา อือหือห้าหกแปดขอบคุณครับ สำหรับตัวเลขหางบรรทัดที่ได้มานะครับ นั่นก็คือ ห้าหกแปด ห้าหกแปด สำหรับหมายเลขนี้นะครับ ก็ไปตรงกับ กับผู้ที่ที่มาจุดก่อนนะครับ เลขเดียวกันเลยครับ ห้าหกแปด นะครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับ จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่าน แฟนคลับทุกคนนะครับ จงโชคดีถูกลอต ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ